ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 12 มกราคม 2564 นะคะ มาพบกันเหมือนเดิมนะคะ ทางช่องหนูน้อย channel นะคะ หนูน้อยสวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ หนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหนูน้อยด้วยนะคะ หนูน้อยจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ รอบพิเศษรอบปกติและ VIP นะคะ มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ผลของเมื่อวานเด้อจ้า เสียดายเนาะจ้าเมื่อวานนี่เด่นรองเข้ามาหมดเนาะ78เด่นรองเรามาหมดนะคะเมื่อวาน7กับ8รอบเฉพาะกิจ เข้ารอบเฉพาะกิจเนาะจ้ะเนาะ185รอบพิเศษ มาร่องเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า8008เนาะจ้ะเนาะบ่มีชุดจับเลขในตารางบ่มีศูนย์รอบที่2ก็มา80อีกเนาะจ้ะเนาะข้างบน07เด่นรองมาหมด ในตารางข้างบนมีศูนย์ตัวจับเนาะจ้ะ รอบ VIP 185ข้างล่าง71เนาะจ้ะเนาะ0กับ1บ่มีชุดจับเนาะจ้ะเนาะ ได้85ได้รอบเดียวนะจ๊ะเนาะเมื่อวานนี้ เข้าที่ชุดแอดบ่เน้น ชุดเน้นบ่มาเนาะจ๊ะเนาะบ่มีชุดจับ เข้ารอบ VIP ได้ชุดเดียวนะจ๊ะเนาะเมื่อวานนี้ มาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเด้อจ้าเด้อ เลขเด่นในตารางวันนี้นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะและนำตัวเลขไปใช้อย่างมีสตินะคะ แอดวางให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ดูไปก่อนนะคะ บ่แมนเข้ามาแล้วนวลใส่นวลใส่เลยเด้อจ้าบ่แมนเด้อ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งแนวทางกันก่อนมาเบิ่งแนวทางไปก่อนเนาะจ้าเนาะ เข้ามาพอแล้วบ่แม่นเห็นแบบมื้อวานนี่เข้ามื้อนี้ก็ต้องเข้าบ่แม่นเนาะจ้าเนาะเบิ่งไปก่อนมีมื้อเข้ามื้อหลุด มื้อวานนี่ก็มาแค่รอบเดียวเนาะจ้าเนาะ รอบเฉพาะกิจแล้วแต่อันก็เล่นได้เนาะจ้าเนาะรอบเฉพาะกิจก็เข้าดีคือกันแต่ว่าแอดบ่ได้เน้นรอบนั้นเนาะจ้าเนาะ แอดเน้นรอบ ปกติกับ VIP เนาะจ้ะเนาะเน้น3รอบ รอบพิเศษ ปกติกับ VIP เนาะจ้ะ แต่ว่ารอบพิเศษนี่บ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ รอบพิเศษนี่บ่ปานใดที่เน้นรอบปกติกับ VIP เนาะจ้ะเด้อ สันผู้ใดงบหลาย เล่นได้ทั้ง4รอบเด้อจ้ะเด้อรอบเฉพาะกิจ ก็เล่นได้เพราะว่ารอบนั้นก็มาดีคือกันเนาะจ้ะเนาะ มาบนล่าง มาดีอีหลีเนาะจ้ะรอบนั้น รวมในตารางเดียวกันเด้อจ้ะเด้อ รวมในตารางเดียวกันเลยนะคะเล่นได้ทุกรอบนะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ891267นะคะ เด่น8รอง9นะคะ เด่น8รอง9นะจ๊ะมื้อนี้ สิมีครูจับบ่เนาะมื้อนี้เนาะจ๊ะเนาะในตาราง จับชุดเด่นนะคะ ถ้าผู้ใดจับไปแล้วก็จับเองได้เด้อจ้ะเด้อเลขในตารางนั่นล่ะที่แอดสิมาจับให้ท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ไปกดติดตามเพจหนูน้อยไปกดได้เด้อจ้าเด้อ ชื่อเพจหนูน้อยชื่อหนูน้อยแฟนเพจเด้อจ้าเด้อ ทางอัน Facebook เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิด หนูน้อยลงคลิปผิดจังซี่เนาะจ้ะเนาะหนูน้อยเขียนตัวเลขผิด หนูน้อยก็สิได้ไปแก้ให้ทางนั้นเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเทียหนูน้อยอัดวิดีโอไปแล้วหนูน้อยก็บ่อยากลบวิดีโอแล้วจ้ะ ต่อที่ชุดกันนะคะ ตอนนี้มีคนไปกดติดตามแล้ว10คนเนาะจ้ะเนาะ มีแล้ว10คน เลขตารางนี้มาได้ ทั้ง3รอบนะคะ มื้อนี้ชุดเน้นหลายๆเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ เป็นหวัดกับบ่ได้เซาอยู่เนาะจ้ะเนาะเป็น10มื้อละ เป็นบางมื้อเนาะจ้าชุดเน้นหลาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูน้อยด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ